รวมไปถึงการสอบพยานก็ยังไม่พบในประเด็นนี้นะครับ แต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดนิ่งในการขยายผล และก็ตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมตั้งข้อสังเกต มองในข้อเท็จจริงจะไปกล่าวหาหรือยัดเยียดข้อกล่าวหานั้นทำไม่ได้นะครับ นอกจากนี้ประเด็นที่ผู้กำกับโจ้อ้างว่าลูกน้องได้ห้ามแล้ว แล้วก็ขอรับผิดคนเดียวนะครับ จากการตรวจสอบในคลิปเสียงพูดดังกล่าวยังไม่ชัดเจน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการห้ามจะช่วยบรรเทาโทษได้ครับ จากนั้นเมื่อวานนี้ระหว่างการแถลงข่าวทางรองผบ.ตร.ได้มีการปัดบทระหว่างการสัมภาษณ์แล้วก็สังคมมองว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ต้องหาหรือไม่นะครับ ทางรองผบ.ตร.ก็ระบุว่าไม่ได้เป็นการ
สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ มาดู โอ้ สะอาดใสเลยนะครับ ยังมีตำหนิอยู่นะครับ ตำหนิเดิม โอเค มาดูหูกัน ในตัวกล่องเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับ ที่เป็นราเขียวสนิมนะครับ มาดูหูนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งว่าเสียงไม่ดังนะครับ อันนี้คือเห็นตะแกรงแล้วนะครับ คือปกติละ ไม่ตันแล้วครับ เรามาดูงานที่เราเปลี่ยน ข้างนี้ปกตินะครับ เอามาดูข้างนี้ อันนี้เป็นรอยตกนะครับ ยังมีอยู่นะครับผม โอเคครับ บางท่านสงสัยว่าทำไมผมต้องเก็บรายละเอียดขนาดนี้ เพราะจริงๆ Airpods เนี่ยลูกค้าส่วนมากจะเก็บไว้นานนะครับ ไม่ค่อยได้ ไม่ได้ใช้ตั้งแต่แบตเสื่อม บางท่านก็เป็นราเป็นสนิมหมดละ ผมก็อยากทำงานแล้วก็เปลี่ยนแบตให้ลูกค้าไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีคำถามกลับมาว่าพี่เสียงเบา แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับช่างทำเลยนะครับ <laughs> ช่างทำส่วนนี้ แต่บางท่านอาจจะเก็บไว้นานเป็นรา ราแล้วมันเกิดพอกครับข้างใน มันก็เลยทำให้เสียงเบา เราอาจจะลืมตอนที่ เราเก็บใช้งานได้ปกตินะครับ แต่พออยู่ในกล่องเนี่ยนานๆนะครับ มันจะเกิดความชื้นแล้วก็เกิดเชื้อรานะครับ บางเครื่องเกิดแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เสื่อมน้ำกรดไหลออกมา อันนี้มาจากลูกค้าเก็บไว้ในกล่องแล้วก็ตั้งกล่องไว้แบบนี้ถูกต้องไหมครับ น้ำกรดในหูฟังก็จะไหลจากข้างบนลงมา ผมเจอเยอะนะครับ บางท่านก็ไมค์เสียไปเลย บางท่านก็ตูดแฉะ แฉะก็คือในส่วนนี้ครับ แฉะเปียกเลย บางเครื่องก็ช็อตไปเลย ไม่ใช่เป็นที่เบาะไม่ใช่ว่าเป็นที่แบต เพราะว่าน้ำกรดเนี่ยไหลออกมา คือถ้าไม่ได้ใช้ Airpods นะครับ แนะนำอย่าใส่กล่องเนาะให้แยกกัน เป็นไปได้เปิดฝายิ่งดีครับ เปิดฝาไว้นอนตะแคงอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเป็นกล่องแม่นะครับ แล้วก็ตัวลูกก็ไว้ข้างนอก ให้ไม่ให้อับอะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะเก็บความชื้นจากเหงื่อเราอะไว้อยู่แล้วข้างในนะครับ ก็จะมีคราบไขมันคราบ เครื่องสำอางคราบอะไรเงี้ยครับ เข้าไปอยู่ตามนี้อยู่แล้ว พอเราไม่ได้ใช้นานมันอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะเกิดเหมือนบูด เน่าเสียเป็นเชื้อราเป็นสนิม นะครับ โอเค ถ้ายังไงผมดูแลไปแล้วก็ไปดูแลกันต่อนะครับว่า ของพวกนี้มันจะอยู่กับเราได้นานก็อยู่ที่เราด้วยนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ช่างอย่างเดียว โอเคครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็ส่งมาทำกันได้นะครับ งานที่ร้านก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าลูกค้ามารอเร่งมากก็ทำได้นะครับ แต่ในจุดนี้ก็ไม่ได้เก็บให้นะครับ ก็คงไม่ทัน เพราะบางเครื่องค่อนข้างจะเยอะ ใช้เวลาทำความสะอาดบางเครื่องนี้ 20 นาทีนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ กระบวนการแล้วกันเนาะ มันไม่ใช่ว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นคือเอาอันนั้นนี้มาเช็ดนะครับ ไม่ใช่ ผมทำงานไม่ใช่อย่างนั้น จะมีทั้งเครื่องมือทั้งอุณหภูมิมาช่วยด้วยในการทำความสะอาด สังเกตผิวนะครับ จะยังมันอยู่ จะไม่ด้านนะครับ ส่วนคราบที่หูก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ